ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกำลังนั่งจ้องกลับจากมาเฮ็ดงานเฮ็ดโอเช็คเช็คพี่น้องใกล้สิได้แสนแสน sub แล้วบัดนี้อันลูกชายหน่อย Nicolai หน่อยเพิ่นอยากเป็นคนนั้นคนที่ 100,000เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
พ่อลูก
สวัสดีครับ
<laughs> นี่มาแล้วเด้อผู้บ่าวหน่อยเป็นบ่าวน่ะหาดู Nicolai นี่เด้อนี่คนที่แสนเด้อจ้าเด้อนี่นะเกื้อ Nicolai
Er du nu, hva'?
ซอเดน
Kan jeg prøve at opdatere her?
ยะ Nicolai เพิ่นสิเป็นคนที่100,000เด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะอันเฝ้าถ้าเบิ่ง เพิ่นถ้าเบิ่งแม่เลี้ยงอันรุ่นนำบ่ซั่น
Hvad kommer der var? Hvad sker der, hva'?
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
Nej.
นั่ง
Er du sikker på, at du har lavet noget?
พลอย เพราะว่าเรากำลังมาลุ้นกันไอ้จะ100,000แล้วลูกขาดอีกคนหนึ่งอ่ะ Nicolai เป็นคนที่แสน
Hvad kan man snart ingen ellers.
Ja, men måske skal lidt vente lidt, ikke?
Ja, lige.
ความจริงนะเพิ่นติดตามแล้ววันนี้เพิ่นกดออกพี่น้องเพราะเพิ่นอยากเป็นคนที่แสนแต่อยากหัวแต่อยากหัว <laughs> กับจากเฮ็ดงานมากกันพากันมานั่งลุ้นกัน น้องพลอยจ๋า
อยากกินติม
อยากกินติมมานี่ก็อีหลามาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าอีหลาเป็นยังไงแน่ๆพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
เจ็บหน้าอกหายดียังคะลูก
ยังเจ็บอยู่
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
จ้าลูกสาวพ่อแม่พี่น้องที่ว่าปั่นจักรยานนั่นน่ะล่ะ อันนี้เป็นมุมโปรดของแพทเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ต้นไม้เบิ่งดอกกล้วยไม้แพท หลังจากให้เบิ่งพ่อลูกเพิ่นลุ่นลูกเลี้ยงก็ได้ลุ่นน้ำแม่เลี้ยงเขาเจ้าเช็คให้แพทตลอดเลยพ่อพี่น้องไกลแล้วไกลแล้วเพิ่นว่า เบิ่งดอกอันนี้แพทไอ้บ่แม่นดอกไอ้บานหันจระเข้แพทงามเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เลิกงานแล้วก็มา เอาคลิปสั้นๆมาฝากก็จะเด้อนี่ เพิ่นกดติดตามเป็นคนที่แสนแต่ว่ามันไอ้คอมพิวเตอร์มันมาได้ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ งามหลาย นี่ เบิ่งนี่ พี่น้องนี่ งามเนาะ ดอกดกทุกปีจ้ะ สวยเห็นบ่ สวยงามมากเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ข้างนอกเบิ่งบรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่งนำเด้อจ้ะเด้อ มาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเวนลิดนี่คนไร นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> แสนแล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแพทย์และครอบครัวเด้อจ้าเด้อนี่คนละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับได้ยินบอกผู้บ่าวหน่อยว่าขอบคุณครับประสานเอ้ยสเก็ตบาเซียดูซะ
Congratulations, ja.
ขอบคุณครับ
ครับครับ
<laughs> ยินดีด้วยพ่อนะนั่นแหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อที่มีให้ครอบครัวแพทเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเด้อสิพาไปเบิ่งข้างนอกวิวจ้าขอบคุณค่ะมาขอบคุณค่ะหน่อยลูกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเด้อจ้ะเด้อฉลองแสน sub จ้าขอบคุณจ้ารักทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องบักลาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อา ขอบคุณสำหรับเบิ่งคลิปด้วยครับผม
ขอบคุณตัวแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตามครอบครัวผมเด้อครับส่วนตัว
ทุกคนครับ เออลุงว่าบ่เป็นนั่น
เว้า บ่เป็น <laughs> ดีใจบ่ลูก
แต่ดีใจอยู่ครับ
เอาหมวกผู้ใดมาใส่
อืม
<laughs> ได้หมวกผู้ใดก็ขัวมาอัน เอาคลิปสั้นๆมาฝากมาเบิ่งบรรยากาศเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านนำเด้อจ้ะเห็นบ่อันฝรั่งเขาเจ้าดีใจหลายเขาเจ้าดีใจนำแพทย์เนาะทั้งแฟนแพทย์ทั้งลูกอ่ะจ้ะลูกทุกคนเนาะจ้ะเนาะแต่ก็อยู่กันบ่ครบดอกจ้ะเพราะว่าเด็กน้อยส่วนมาก อันยังขาดอยู่ตั้งสองคนครอบครัวบ่เคยครบจักเทื่อไปเบิ่งหม่องหันดูแนมเห็นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังพ่อแม่พี่น้องดีใจหลายขอบคุณอันทุกๆแสนดวงใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> ไปลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้ตะกี้นี่เห็ดเผิงมันเกิดเด้อจ้ะเด้อนี่อย่าจับนะลูกนะบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง เห็ดอะไรไม่รู้อุ้ยเห็ดอีหยังอะลูก
คือเป็นตากินได้แท้
เนาะเห็ดว่าอย่าฝ่าลูกเห็ดอะไรไม่รู้เนาะเป็นตะกินแสบค่ะ
เออ
เนาะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเจ้าว่าเห็ดหยังบ่ฮู้
แต่กลิ่นเหม็นน่ะ
กินเหม็นได้กินเหม็นไม่ใช่แล้วเห็ดเบื่อเด้อจ้ะเด้อ ตายสถานเดียวกินเหม็นอีหลีบ่ลูก
เนี่ยมันก็เหม็นนะ
นี่เห็ดหม่องนี้เจ้าว่าเห็ดอีหยังตัวเห็ดอีหยังเห็ดหลายเด้อนี่ อันบ่ค่อยกล้าย่างมาปานใดเพราะว่า ย้านหมา <laughs> เจ้าของที่หม่องนี้เพิ่นมีหมา
อันนี้กินได้บ่
บ่อันนี้ก็กินบ่ได้ นั่นน่ะแม่ว่าเห็ดคักๆล่ะไปเบิ่งดู แม่นอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
มีเห็ดอยู่เต็มเลยนี่
เห็ดเต็มเลยแต่ว่าเห็ดกินบ่ได้
ใส่เฮ็ดหยังน่ะ
<laughs> นั่นน่ะ มองหันนะ <laughs> น่ะย่าไปเบิ่งดูโอ๊ยแม่นอีหลีจ้ะแต่เป็นเห็ดตะปูใช่ไหมนั่น
ใช่เห็ดระเบิดเลย
เห็ดระเบิด <laughs> น้องบอสว่าเห็ดระเบิดอีนั่น ไป
หมามันก็นี่เลย
หมาเพิ่นเล่นลูกอย่าไปเล่นไปจับของเรา นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
โดตีเด้อ
อย่าตีลูก เอาไว้ให้เราสวยงามแพทแนมซุมื้อเพราะเห็ดหยังเห็ดหยัง เห็ดตะปูจ้ะนี่
ดูดิ
เห็ดตะปูจ้าบางคนเพิ่นก็กินอยู่ป้าไปเบิ่งหลังบ้านเฮาป้าลูกหลาป้าหลายหลาย
ให้ดูแข็งมากเลย
เออ ไป
เดินไปตรงนี้ก็ได้นี่
บ่ไปหลังบ้านเฮาดีกว่าลูก เฮ้ย อีหยังนั่นบ่แม่นเห็ดหยังนั่น
เฮ็ดอันนั้นน่ะเฮ็ดอันนี้ยังอ่ะ
นี่จ้ะบริเวณหลังบ้านนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเป็นสีสันแบบนี้เด้อจ้ะเด้อฤดูใบไม้ร่วงจ้ะใบไม้ หล่นจากต้นสิเบิดแล้วจ้ะ นี่เป็นขาเห็ดที่แพทย์ตัดแล้วแพทย์เอาทิ่มไว้
เพื่อมันเกิด
เพื่อเพิ่นเกิดบ่เกิดจักเทื่อ ในเปิงในป่าหมู่นั้นแพทย์ทิ่มไว้เบิดเลยจ้ะ ทิ่มไว้เบิดเลยไปย่างลงไปลุงดูหลูมีเห็ดหนังไก่บ่ ไป เอาคลิปสั้นๆมาฝากบริเวณรอบบ้านมาแสดงความ อัน
ไปมันเหี่ยมันน่ะ
มา
มันสิเห็น
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดีใจกันหลาย ฝรั่งน้อยเพิ่นรอให้แพทเลิกงานกลับมาเพิ่นเช็คว่าซั่นก็พอเพิ่นแต่หัวแต่หัว เห็นบ่ลูก
มันหล่น
ไม่มีเนาะมันบ่เห็นเห็ดหยังดอกเพราะว่าใบไม้หล่นเบิดแล้ว
คือปวดหัวใส่กัน
ใบไม้หล่นเบิดแล้วนี่ ไม่มีอะไรเลยเนาะ
6 โมงแล้วก็สิไปนี่กันล่ะ
ไปใส่
ฟิตเนสไง
ไปฟิตเนส บ่มีหยังในกอไผ่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ช่วงนี้มองไม่เห็น มองนี้เห็ดหนังไก่แล้วเคยเกิด แล้วก็สิบ่เกิดอะไรจ้ะใบไม้ถมแล้วเบิดแล้ว พามาชมบรรยากาศนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ได้อจ้ะเด้อ
เกือบเลื่อนแม่กิน
นี่ เป็นประมาณนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปแพทกับน้องบอลก็สิลาไปก่อนเด้อแพทกับลูกก็สิขอลาไปก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณ อีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อบักหลาบายงามๆนะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คือเก่าเด้อจ้ะเด้ออันเข้ามาติดตามกันหลายๆเด้อจ้ะเด้ออันมาลุ้น เฮ็ดอีหยังอ๋อเฮ็ดยาฆ่าเชื้อมาลุ้นได้แสนแล้วก็มาลุ้น200,000กันจ้า <laughs> เดี๋ยวเพิ่นได้คืบเสียศอกนั่นนะจ้ะเว้าเล่นเว้าหัวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้ะรักทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ครับ